สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ history world โลประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับ จากกลสงครามมาฝากทุกท่านกันอีกแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดกันถึงรถถังหรือรถหุ้มเกราะอะไรหรอกนะครับวันนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงเครื่องบินกันบ้างดีกว่าซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเครื่องบินลำที่ผมชอบที่สุดเลยและก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะชอบนะครับแล้วก็คุ้นหูคุ้นตากับเจ้าเครื่องบินลำนี้ดีซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ประสบความสาเร็จที่สุด ของกองทัพอากาศสหรัฐเลยก็ว่าได้เพราะเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับได้ถูกใช้มายาวนานหลาย10ปีและถูกผลิตขึ้นครั้งแรกในช่วงสงครามเวียดนามนะครับก็ลองคิดดูนะครับประเทศที่การทหารชั้นนำอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยยังเลือกใช้เครื่องบินที่มีอายุกว่า40ปีลำนี้เนี่ยแสดงว่ามันเนี่ยต้องมีดีอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเราไปทำความรู้จักกันดีกว่ากับเครื่องบิน A10 Thunder b o l t 2หรือชื่อเล่นของมันเนี่ย คือวอ r ท a อ k นะครับหรือว่าภาษาไทยคือเจ้าหมูป่าเขี้ยวตันนั่นเองนะครับอ่าเรื่องราวของมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่านะครับในช่วงนะครับปลายสงครามเวียดนามเนี่ยสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับต้องการหาเครื่องบินรบลำใหม่นะครับเพื่อมาประจำการแทนที่ เครื่อง P47 หรือว่า Thunderbolt 1นั่นเองนะครับซึ่งบทบาทของเจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันคือเครื่องบินโจมตีนะครับที่ทำหน้าที่เป็น CAS หรือว่า Close Air Support นั่นเองนะครับซึ่งแปลงงนะ่ายๆหน้าที่ของมันเนี่ยคือการโจมตีเป้าหมายทางภาคพื้นเพื่อสนับสนุนการต่อสู้ทางบกนั่นเองนะครับเจ้า A10 Thunderbolt 2เนี่ยเลยถูกออกแบบและสร้างขึ้นมานะครับซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับสเปคของ2รุ่นเนี่ยมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า A10 ในยุ ุคปี19 7 0กว่าเนี่ยมันเหมือนกับโอ้โหอากาศยานแห่งอนาคตอะ่ะเรียกได้ว่าครบเครื่องเลยนะครับเป็นอากาศยานที่นําไปใช้ได้แบบมัลทายเพอร์เพสเลยนะครับสมัยนั้นคือแบบใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการบินสอดแนมบินลาตะเวนบินเอสคอร์ดเนี่ยหรือแม้กระทั่งเอาไปใช้เป็นเครื่องบินขับไล่ก็ยังได้นะในยุคนั้นนะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นยุคที่ประสิทธิภาพของเครื่องบินขับไล่เนี่ยมันก็ยังไม่ได้ดีเหมือนทุกวันนี้แต่นะครับหน้าที่หลักของมันเเลยยนีี่่กก็คงหมมมพ้าาาารจจูโป พืนนั่นเองนะครับเพราะว่าอาวุธของมันเนี่ยโอ้โหใทยพูดนะมันติดนะครับอาวุธเต็มลําเลยมีทุกอย่างคือเรียกง่ายๆเนี่ยนะครับมันเนี่ยไม่ใช่เครื่องบินติดอาวุธแต่มันเป็นอาวุธที่ติดปีกมากกว่าซึ่งผมไม่ได้พูดเวอร์ไปเลยนะครับอาวุธแต่ละอย่างของมันเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอนุภาพทําลายล้างที่น่ากลัวมากๆซึ่งด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินที่อายุก,กว่า40ปีเนี่ยนะครับสเปคของมันก็จะมีเปลี่ยนบ้างตามการเวลาเพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตยาก ok สเปคล่าสุดเอามาเล่าให ที่กองทัพสหรัฐยังใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเทพยังไงบ้างซึ่งเราก็จะเริ่มกันที่ไฮไลท์ของมันก่อนเลยอาวุธหลักอย่างปืนกล G A U 8 Avenger นะครับเป็นปืนกลโรตารี่แคนนอนหรือว่าลำกล้องหมุนที่ออกแบบมาเพื่อย่อยสลายเป้าหมายภาคพื้นเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นรถถังรถหุ้มเกราะรถ จีบรถอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งคนเนี่ยคุณสามารถกลายเป็นฝุ่นได้ภายใน2วินาทีนะครับเพราะว่าเจ้าปืนกลกระบอกนี้เนี่ยมันสามารถยิงด้วยความเร็วสูงสุด 70นัดต่อวินาทีนะครับซึ่งความเร็วขนาดนี้เนี่ยบวกกับกระสุนขนาด30มิลิเมตรซึ่งขนาดของมันเนี่ยนะครับเกือบเท่าน้ําเปล่าขวดเล็กขวดหนึ่งเลยนะแถมกระสุนเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามันไม่ใช่กระสุนธรรมดาเพราะมันเป็นกระสุนที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายในหลายรูปแบบนะครับคือไอเจ้าเครื่องบินเอเทนเนี่ยมันสามารถบรรจุกระสุนได้2ประเภทนั่นก็คือกระสุนเจาะเกราะซึ่งเป็นกระสุนหัวยูเรเนียม เอาไว้ยิงทำลายรถถังหรือว่ารถหุ้มเกราะหนาๆเนี่ยน,นะครับจากด้านบนทะลุดได้อย่างสบายๆกับอีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับคือกระสุนแบบไฮเอ็กซ์โปซีฟหรือว่ากระสุนระเบิดนั่นเองนะครับซึ่งมันเอาไว้โจมตีกับรถที่ไม่มีเกราะนะครับและทหารราบคือเรียกได้ว่านะครับกระสุนจากไอ้เครื่องบินลํานี้นัดเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับกระสุนปืนใหญ่ขนาดเล็กๆแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดโดนไอ้กระสุนแบบนั้นเนี่ยยิงนะครับเจนัดภายใน1วินาทีเนี่ยคือถ้าเป็นทหารราบเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าระเหยไปเลยแหละ เป็นควันไปเลยทุกคนลองดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปที่ถูกปล่อยมาโดยทางการสหรัฐอเมริกาเองเป็นคลิปที่เครื่องบิน a 1 0ทเนี่ยใช้ปืน GAU8 นะครับโจมตีรถของตาลิบันที่กําลังหลบหนีอยู่ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเนื้อหาเนี่ยมีความรุนแรงเนื่องจากว่ามันเป็นภาพจริงเหตุการณ์จริงไม่ใช่หนังแต่อย่างใดยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน ปืนกลนว่าน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับอาวุธของมันยังไม่ได้มีเท่านี้นะครับผม อาวุธของมันเนี่ยนอกจากมีปืนกลแล้วยังสามารถบรรทุกหัวรบและจะรวดได้ทุกประเภทที่กองทัพอากาศสหรัฐมีนะครับเรียกได้ว่าใส่ได้ทุกอย่างที่ต้องการจะใส่เลยให้มันเข้ากับภารกิจที่เครื่องบินลํานี้ได้รับมอบหมายไม่ว่าจะเป็นนะครับจรวดที่เป็นแบบไม่นําวิถีหรือเป็นแบบนําวิถีก็ตามเนี่ยก็สามารถติดได้ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมาย Air to Air นะครับหรือว่าเป้าหมาย Air to g r o u n d เนี่ยคือจะบนอากาศบนบกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์อะไรเนี่ยมันสามารถติดจรวดเอาไว้โจมตีได้หมด เลยนะครับเรียกได้ว่าอนเนกประสงค์จริงๆนะครับเจ้าเครื่องบินลนํานี้นอกจากจะตรวจแล้วเนี่ยมันยังสามารถบรรทุกระเบิดได้อีก3ลูกเลยนะครับซึ่งน้ําหนักของระเบิดเนี่ยนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับจํานวนของอาวุธอย่างอื่นที่ติดมาด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะหลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าจะใช้งานอะไรแต่ยกตัวอย่างนะครับระเบิดที่สามารถติดมาได้เนี่ยก็จำพวกคลัสเตอร์บอมบ์นะครับระเบิดที่กระจายในอากาศหรือไม่ก็ระเบิดนำวิถีที่เอาไว้โจมตีเป้าหมายสําคัญต่างๆนอกจากอาวุธแล้วเนี่ยเรามาดูที่ระบบเจ๋งๆอย่างอื่น กดีกว่าเครื่องบินลํานี้เนี่ยนะครับมีหมดแหละไม่ว่าจะเป็นนะครับกล้องมองกลางคืนอินฟราเรดทาให้มันเนี่ยสามารถปฏิบัติภารกิจได้24ทับเเลยนะครับทั้งวันทั้งคืนเลยมีระบบคอมพิวเตอร์ที่เรียกได้ว่าทันสมัยตามยุคข,ของมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ targeting system นะครับการล็อกเป้าหมายเรดาร์ที่ทันสมัยนะครับและระบบ ECM นะครับหรือระบบ electronic counting measure คือเรียกง่ายๆมันคือระบบก่อกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ก็แหละนอกจากนี้ก็ยังมีระบบที่ทันสมัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น J d ด ATP หรือ Mac, แม้กระทั่งโรเวอร์ก็ตามคือเอาง่ายๆนะครับเครื่องบินลำนี้เนี่ยสามารถปฏิบัติการได้อย่างครบเครื่อง เราพูดถึงนะครับอาวุธกับระบบที่สุดเจ๋งไปแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูที่ความถึกกันบ้างดีกว่านะครับด้วยความที่เครื่องบินลํานี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเสี่ยงต่อการโจมตีนะครับจากศัตรูภาคพื้นถูกไหมเพราะมันเป็นเครื่องบินที่ต้องไปปฏิบัติการในระดับความสูงที่ต่ํามากๆและความเร็วของเจ้าเครื่องบินลํานี้เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้เร็วมากสักเท่าไหร่คือพวกปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยนะครับมันอาจจะสามารถยิงโดนได้เขาเลยนะครับต้องออกแบบไอ้เครื่องบินลํานี้เนี่ยให้มันเตรียมพร้อมรับกับการโจมตีที่่ไไมด้หนนัก สาหัสเกินไปจึงได้มีการนะครับใช้ไทเทเนียมเนี่ยมาเป็นวัสดุที่ใช้ทําเกราะปกป้องจุดสําคัญส่วนต่างๆของเครื่องบินเช่นตัวของคอกพิทหรือว่าห้องคนขับและระบบคอมพิวเตอร์ที่สําคัญสําคัญคือเรียกได้ว่าถ้าเกิดโดนยิงเนี่ยมันจะไม่ร่วงไปเลยนะครับมันจะยังสามารถควบคุมให้กลับไปซ่อมแซมที่ฐานได้ซึ่งด้วยความที่มันเนี่ยนะครับแบกเกราะที่หนักขนาดนี้บวกกับอาวุธต่างๆอีโอโหหลายตัน ทําให้นะครับเครื่องยนต์ของมันเนี่ยต้องทรงพลังมากๆเลยนะครับซึ่งเครื่องยนต์ของมันเนี่ยนะครับจะเป็นเครื่องยนต์แบบทวินเทอร์โบแฟนหรือเป็นเครื่องที่ใช้กันในเครื่องบินพาณิชย์เลยนะครับไอเครื่องแบบหมุนๆที่เราเห็นกันน่ะเจ้าเ1เทต้องใช้เครื่องแบบนั้นเลยนะครับเป็นเครื่องตัวเล็ก เป็นไงกันครับสเปคของเครื่องบินลำนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยถูกไหมแล้วก็อย่าลืมนะว่ามันถูกผลิตในปี1970กว่า,วาแต่กว่าจะถูกนะครับนำมาใช้อย่างเป็นทางการในสมรภูมิจริงๆเนี่ยมันก็ปาเข้าไปนะครับปี1991นะครับในสมรภูมิ กัฟวอรหรือว่าสงครามอ่าเปอร์เซียนั่นเองสงครามนี้เนี่ยนะครับเป็นเหมือนสงครามเปิดตัวของเจ้าเครื่องบินลำนี้เลยได้สร้างชื่อเสียงอันโด่งดังไว้หลังจากได้ทำลายรถถังอิรักกว่า900คันยานพาหนะอื่นๆอีกประมาณ2-3 0 0 0คันนะครับบวกกับปืนใหญ่อีกพันกว่ากระบอกทั้งหมดนี้เป็นผลงานของฝูงบินเอเทนที่ได้ทำไว้นะครับภายในเวลา1เดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีสงครามที่สหรัฐอเมริกาเข้าไปร่วมอีกหลายสงครามเลยแม้ว่าจะเป็น สงครามในอัฟกานิสถานนะครับสงครามอิรักสงครามในลิเบียและล่าสุดนะครับก็เป็นสงครามที่ต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายไอซิสในตะวันออกกลางนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าใช้กันมายาวนานมากๆเลยแต่ในอนาคตเนี่ยนะครับทางกองทัพอากาศสหรัฐเนี่ยก็ได้มีแผนแล้วนะครับที่จะปรับเปลี่ยนนะครับนำเครื่องบินรุ่นใหม่กว่าขึ้นมาประจําการแทนนั่นก็คือเครื่องบิน f 3 5 a lightning 2ออันโด่งดังของบริษัทล็อกฮีทนั่นเองนะครับเรียกได้ว่า เป็นเครื่องบินแห่งอนาคตเลยจริงๆซึ่งเขาก็ได้ให้เหตุผลนะครับว่าเออไอเอเเนี่ยมันก็ดีจริงแต่ว่าในอนาคตเนี่ย เทคโนโลยีของอากาศยานเนี่ยนะครับมันจะไปไกลกว่านี้มากทั้งสมรรถนะเรื่องความเร็วนะครับสมรรถนะเรื่องระยะทางและเรื่องของสเตลการพรางตัวเข้าสู่สนามรบเอเทนเนี่ยมันมีอนุภาพที่รุนแรงก็จริงนะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็เริ่มที่จะล้าสมัยแล้วนะครับถ้าเกิดไปเทียบกับเครื่องบินของทั้งค่ายรัสเซียไม่ก็จีนนะครับในอนาคตนี้ก็ต้องปลดประจำการไปตามยุคสมัยของมันนั่นเองนะครับทุกคน ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับเรื่องราวของเครื่องบินรบ A10 Thunderbolt 2หนึ่งในเครื่องบินโจมตีที่มีชื่อเสียงที่สุดของกองทัพสหรัฐนั่นเองนะครับ ถ้าหากข้อมูลที่นํามาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับผิดพลาดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับเนื่องจากว่าโอโ้มันเป็นเครื่องบินที่ถูกสร้างมา40ปีแล้วอะสเปคของมันเนี่ยนะครับก็อาจจะมีมากกว่าที่ผมพูดอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์อาวุธต่างๆนาๆนานะครับข้อมูลก็อาจจะคาดเคลื่อนไปก็ต้องขออภัยมานะที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้าเกิดทุกท่านต้องการที่จะฟังข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มุมอื่นๆบนโลกเนี่ยนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยเดี๋ยวเราจะไปไล่ทําามให้นน,นัวีำ ผมเจษขอยนนาาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ฟังไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ